เพิ่งผ่านวันเกิดมาเป็น
อ๋อครับ
เป็นไงบ้างคะ
ไงบ้างพี่ได้ไปทำบุญเห็นว่า
ก็ไปทำบุญครับทำบุญปกติทุกปีอยู่แล้วนะครับก็ไปกับแฟนคลับด้วยนะครับก็ ก็ปกติเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรพิเศษมากมายครับ
เป็นไงครับวันเกิดปีนี้ได้อะไรเป็นพิเศษบ้างไหมพี่โดมหรือซื้ออะไรให้ตัวเองบ้างไหม
แค่ได้ทำบุญ กับ กับกับตัวเองในวันที่ที่ที่เราได้ลืมตามาดูโลกนะครับในวันนั้นแล้วก็ทำบุญกับแฟนคลับก็สำหรับเราเราถือว่าเป็นอะไรที่ ที่ที่ดีแล้วนะเพราะว่า นานๆจะได้หาเวลาเข้าเข้าวัดเข้าวาที่เป็นกิจจลักษณะจริงๆสักทีหนึ่งครับ
ปี
เตรียมของขวัญอะไรให้กับตัวเองไว้หรือยังคะ
โอ้โหจริงๆของขวัญตัวเองให้ไม่ขาดสายนะครับมันจริงๆไม่ไม่ได้ไม่ได้ปีนี้ก็ไม่ได้เตรียมอะไรพิเศษครับอยู่ที่
ค่ะ
จังหวะมากกว่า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 ช่วงไหนอยากอยากอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษครับ
แล้วเล็งไว้หรือยังคะ
ยังเลยยังไม่คิดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้ครับ
อย่างวันเกิดปีนี้มีสาวๆมาทำร่วมทำบุญบ้างหรือยังพี่โดม
ไม่มีครับส่วนมากเป็นแฟนคลับแล้วก็มีแฟนคลับจากจีนบินมาด้วยนี่ก็เป็นอีกปีหนึ่งปีแรกปีแรกที่ที่มีแฟนคลับจาก อ่าจากต่างประเทศมานะครับซึ่งก็เป็นตัวแทนแฟนคลับอีกหลายร้อยคนเลยที่มาจากประเทศจีนก็เป็นอีก อีกหนึ่งปีที่รู้สึกว่าเออก็ดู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 อินเตอร์ขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> อีกปีหนึ่ง
เป็นไงบ้างคะเซอร์ไพรส์ไหมคะแฟนคลับบินมาหา
เซอร์ไพรส์ครับจริงๆเข้ามาก่อนหน้านั้นแล้วประมาณสักสามสี่วันครับแล้วก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะมาได้เจอก็เมื่อวันเกิดนี่เองก็
ค่ะ
happy ครับก็ดีครับ
เขามีเตรียมของขวัญอะไรมาให้เรา
เอาของขวัญมาเยอะมากนะครับแล้วก็มีของขวัญจากจากจากแฟนคลับที่จีนด้วยมีจดหมงจดหมายมีเอ่อทำเป็นเอ่อโปสการ์ดทำเป็นหนังสือทำเป็นนิตยสารมาให้เยอะเลยไม่คิดว่า ว่าโหเขาที่ที่นู่นเขาก็จะจะติดตามเราขนาดนี้เหมือนกัน
แสดงว่าพี่โดมอยู่เมืองจีนก็ ฮอตน่าดูสิคะ
จะลองไปดูอยู่ว่าจะเป็นอย่างเขาว่าหรือเปล่าครับ
ได้มีโอกาสไปโชว์ตัวบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเลยครับคิดว่า น่าน่าถ้ามีโอกาสก็ก็อยากไปครับ
อืม หลายคนสังเกตเห็นแหวนที่นิ้วซ้าย
อ๋อ นี่แล้วฮะ
เออ
อันนี้คืออะไรคะพี่
หลายปีแล้วครับนะครับเพียงแต่ว่าสลับวงเฉยๆครับ
ไม่ได้มีใครซื้อให้นะ
ไม่ได้มีใครซื้อให้ครับว่าแล้วเชียวต้องมา <laughs> กำลังโชว์ให้อยู่แล้วเลยไม่มีครับจองตัวเองครับผมเป็นคนชอบใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายครับ
ถามถึงเรื่องอ่ะละครครับ
ละครตอนนี้มีสาบพระเพลงครับแล้วก็รักนี้เจ๊จัดให้นะครับก็ ภายในปีนี้แหละนะครับน่าจะได้ชมกันก็เป็นเป็นสองเรื่องสี่ character ก็ แปลกดีนะครับก็ลองติดตามกันดูได้ครับ
พี่นมครับเป็นเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยมีละครกับพี่ไก่เลยมันก็เลยมีข่าวมาว่าเออไม่ได้เป็นลูกรักของพี่ไก่แล้ว
เอ่อก็จะ มันอยู่ที่ช่วงจังหวะมากกว่านะครับก็ผมมัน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 อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวซึ่งก็เราก็ มันก็วนเวียนอีกหลายหลายค่ายละครซึ่งเราก็ไม่ได้มี <coughs> มีมีมีหน้าที่บอกว่าผมจะเล่นเล่นหรือไม่ไม่ใช่นะครับก็ก็ยังเล่นเหมือนเดิมครับเรียกว่าถ้าจังหวะตรงหรือคิวได้เนี่ยเล่นแน่นอนครับ
จริงๆแล้วกับทางพี่ไก่ก็มีติดต่อพูดคุยกันตลอดไหมพี่
คือจริงๆพี่ไก่ติดต่อมานานแล้วแต่ผ่านทางช่องแล้วก็ ถามว่าเราคิวว่างไหมเราก็บอกว่า ก็มันก็ชิวเรื่องอื่นนะบางทีมัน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 บอกไม่ได้ว่ามันจะปิดช่วงไหนหรือจะอะไรยังไงครับผมก็แล้วแต่ทางทางผู้ใหญ่ครับ
อืมแล้วเราแบบมีดูบทเป็นพิเศษมั้งหรือเปล่าคะแบบเวลา
ไม่ได้ดูเลยครับตอนนี้ก็ ผมเชื่อว่า ผู้ใหญ่เขาคง สกรีนให้เรียบร้อยแล้วครับ